จอ Pro Display XDR รุ่นใหม่อาจมาพร้อมกล้อง Center Stage ใครที่กำลังรอคอยจอภาพระดับโปรจาก Apple อยู่เตรียมเฮได้เลย เพราะมีข่าวลือหนาหูว่า Pro Display XDR รุ่นต่อไปอาจจะมาพร้อมฟีเจอร์สุดล้ำอย่างกล้อง Center Stage ที่จะทำให้การวิดีโอคอลของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่จริงเหรอ มาเจาะลึกรายละเอียดกันครับ ล่าสุด Apple ได้ปล่อย macOS ยี่สิบหกจุดหนึ่ง Beta สาม ให้นักพัฒนาได้ทดลองใช้งานกัน และภายในนั้นเองก็มีข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Pro Display XDR รุ่นใหม่ซ่อนอยู่โดยแซคฮอนจาก เก้า ทู ห้า Mac และ Aaron Perez จาก Mac Rumors ต่างก็รายงานตรงกันว่าพวกเขาพบโค้ดที่ระบุถึง Pro Display XDR Camera และ Pro Display XDR Desk View Camera ซึ่งเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่า Apple กำลังซุ่มพัฒนาจอภาพรุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับกล้อง Center Stage นั่นเอง สำหรับใครที่ยังไม่คุ้นเคยกับ Center Stage มันคือฟีเจอร์อัจฉริยะที่ช่วยให้คุณอยู่ตรงกลางเฟรมภาพเสมอแม้ว่าคุณจะขยับตัวไปมาขณะวิดีโอคอลทำให้คุณไม่ต้องกังวลว่าจะหลุดออกจากเฟรมอีกต่อไป นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ Desk View ที่ต้องใช้กล้อง Center Stage ในการจับภาพสิ่งที่วางอยู่บนโต๊ะและใบหน้าของผู้ใช้ได้พร้อมกัน ซึ่งเหมาะมากๆสำหรับการนำเสนอหรือการสอนออนไลน์ แต่เดี๋ยวก่อนหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงต้องมีกล้อง Center Stage ใน Pro Display XDR ด้วย เพราะ Pro Display XDR รุ่นปัจจุบันนั้นไม่มีกล้องและไม่มีลำโพงในตัวเลย ทั้งๆที่ราคาสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือว่าค่อนข้างแพงเลยทีเดียว แล้วสเปคอื่นๆของ Pro Display XDR รุ่นปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้าง มันมาพร้อมกับหน้าจอขนาด สามสิบสอง นิ้วความละเอียด หก เค Refresh Rate เพียง หกสิบ เฮิรตซ์ ความสว่างหน้าจอสูงสุด หนึ่งพันหกร้อย นิตส์ Thunderbolt สาม จำนวน หนึ่ง พอร์ต และ ยู เอส บี ซี จำนวน สาม พอร์ต ซึ่งเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีในปัจจุบันแล้ว ถือว่าค่อนข้างเก่า เพราะ Pro Display XDR รุ่นปัจจุบันเปิดตัวมาตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันสิบเก้า แล้ว ย้อนกลับไปในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสอง Apple ได้เปิดตัว Studio Display ขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ที่มาพร้อมกล้อง Center Stage และลำโพงในตัวในราคา ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ซึ่งก็ได้รับความนิยมพอสมควร แต่ก็ยังไม่มีรุ่นใหม่เปิดตัวออกมาเช่นกัน มาร์คเกอร์เมอร์นักข่าวสาย Apple ชื่อดังเคยรายงานว่า Apple กำลังพัฒนาและวางแผนที่จะเปิดตัวทั้ง Pro Display XDR และ Studio Display รุ่นใหม่ แต่ยังไม่มีกำหนดการที่แน่ชัดว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่อาจจะเป็นช่วงปลายปีนี้ พร้อมๆกับการปล่อยอัปเดต macOS ยี่สิบหกจุดหนึ่ง ก็เป็นได้ หรือไม่ก็อาจจะเลื่อนไปอีก ต้องรอดูกันต่อไป คำถามชวนคิด คุณคิดว่า Pro Display XDR รุ่นใหม่ควรจะมีฟีเจอร์อะไรอีกบ้างนอกเหนือจากกล้อง Center Stage และคุณคิดว่าราคามันจะสูงขึ้นไปอีกหรือไม่ มาแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลยครับหรือคุณคิดว่า Apple ควรเน้นพัฒนา Studio Display ให้มีสเปคที่สูงขึ้นแทนที่จะออก Pro Display XDR รุ่นใหม่ เพราะบางคนอาจมองว่า Pro Display XDR นั้นราคาสูงเกินไปสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปและ Studio Display ที่อัปเกรดสเปคอาจตอบโจทย์กว่าคุณคิดเห็นอย่างไร ที่มา Mac Rumors เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท แมครูเมอร์ส ดอท คอม สแลช สองศูนย์สองห้า สแลช หนึ่งศูนย์ สแลช หนึ่งสาม สแลช macOS ขีดสองหกขีดหนึ่งขีด beta ขีด hints ขีด at ขีด pro ขีด display ขีด xdr ขีดสอง slash